สวัสดีครับ พบกับช่องเฒ่าขี้โม้ชาแนลเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ 2567 กับเพื่อนๆก่อนนะครับ ขออำนาจแห่งจักรวาล ทุกๆจักรวาล ขออำนาจแห่งพุทธคุณและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกๆศาสนาที่มีในโลกนะครับ คุ้มครองและปกปักรักษาเพื่อนๆทุกๆคนครับ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้านครับ โรคภัยไข้เจ็บไม่มาเบียดเบียน เงินทองทรัพย์สิน โชคลาภต่างๆ ก็ไหลมาเทมาเหมือนสายฝนนะครับ ให้มีแต่โชคดีมีชัยตลอดปี 2567 นะครับ เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย ทุกผู้ทุกคนนะครับ วันนี้เฒ่าขี้โม้เพิ่งเคาท์ดาวน์นะครับ ไม่ได้ไปที่ไหนละครับเพื่อนๆครับ นั่งดูพลุอยู่ที่บ้านนี่แหละครับ ก็มีความสุขนะครับ แล้วก็ไม่ได้สวดมนต์ข้ามปีครับ เพราะว่าสวดเป็นประจำทุกๆเช้ามืดอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้เลือกที่จะมาทำคลิปพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ กลัวว่าช้าไปหลายๆวันอาจจะไม่ทันข่าวนะครับ วันนี้ก็มาในชื่อเรื่องที่ว่า แหลงทำไหร ไม่เข้าท่านะครับ แหลงทำไหรก็เป็นภาษาใต้ครับ พูดทำไม อย่างนั้นนะครับเพื่อนๆครับ คือชื่อเรื่องแปลกันแบบบ้านๆตรงๆ ก็คือจะพูดทำไมนะครับ ไม่เข้าท่าเลย อย่างนั้นแหละครับเพื่อนๆครับ เมื่อวานนี้เฒ่าขี้โม้ได้ดูการแถลงข่าวของใครบางคนนะครับ กับทีมงานทนาย รู้สึกแปลกใจมากครับเพื่อนๆครับ เรียกว่าทั้งขำก็ขำนะครับ ทั้งงงก็งงครับ ทั้งสับสนในความคิดไปหมดครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตั้งคำถามในใจ ทำไปทำไมวะ คืองงยิ่งกว่างงนะครับ ยิ่งตอนมองไปเห็นฉากแบ็คกราวด์ข้างหลังนะครับ ของคนที่ออกมาแถลงข่าวเนี่ย มีข้อความว่า แต่ที่ทุกข์ยิ่งกว่าคือความสิ้นหวัง เฒ่าขี้โม้เห็นแค่นั้นนะครับ ด้านบนไม่ได้เห็นละครับ มันก็ยิ่งงงไปใหญ่ครับ คิดไปเลยนะครับว่า เอ๊ะ หรือว่าเขาสิ้นหวังแล้วหรือนี่ถึงได้ออกมาแถลงข่าวกันนะครับ แต่พอเริ่มอ่านแถลงนั่นแหละครับที่มีความยาวแค่นิดเดียวครับนิดเดียวจริงๆมันก็ยิ่งงงครับเพื่อนๆครับ นี่มันแถลงข่าวหรือว่าแถลงการกันแน่นะครับ เนื้อหาใจความก็คือ สรุปได้อย่างนี้ครับว่าต่อไปนี้ถ้าหากว่ามีใครมาด่ามาว่ามาวิพากษ์วิจารณ์ ทำให้ตัวเองและครอบครัวเสียหายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือว่าเป็นบุคคลก็ตามนะครับ จะถูกจัดการดำเนินการทางกฎหมายทันทีครับ ทั้งแพ่งและก็ทั้งอาญา ว่าอย่างนั้นนะครับ คือสรุปง่ายๆนะครับ ก็คืออย่าใครมาว่ากูนะครับอย่าใครมาวิพากษ์วิจารณ์กูอีก <laughs> อะไรทำนองนั้นนะครับ มันก็แปลกครับเพื่อนๆครับ ตอนที่กำลังแถลงอยู่นะครับดูเหมือนว่ากำลังจะดูดีครับตอนที่เริ่มเปิด อ่านคำแถลงนะครับ ทั้งสีหน้าท่าทางที่กระหยิ่มยิ้มย่องครับ เสมือนว่าเป็นทีกูมั่งแล้วนะ ต่อไปนี้ระวังตัวกันไว้ให้ดีๆเถอะ หยุดวิพากษ์วิจารณ์ด่าว่ากูสักที ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆครับแต่พอหลังจากที่อ่านแถลงการไปเสร็จนะครับ กลับตาลปัตรครับ กลับพลิกกลับเป็นอีกแบบทันทีครับ มันไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาคิดไว้เลยครับ ดูจะเด๋อเด๋อด่าด่ากันตามไปตามกันละครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดครับเมื่อสื่อต่างๆที่เชิญมาตั้งคำถามกลับไปว่า อะไรคือเสียหาย ทำให้ได้รับความเสียหายอย่างไรแบบไหน พอจะอธิบายได้ไหมนะครับสื่อถามกลับไปอย่างนี้ครับ ทางทีมงานทนายคนหนึ่งก็อธิบายสั้นๆครับ เขาตอบว่า คำว่าเสียหายก็คือเสียหายนะครับ อย่าไปขยายความ ให้เป็นอย่างอื่น แค่นี้แหละ นะครับเขาตอบอย่างนั้นครับ สั้นๆห้วนๆคืออย่าไปอธิบายอย่า เรียกว่าไปขยายความเป็นอย่างอื่นครับ นักข่าวสื่อต่างๆครับที่ออกกันอยู่ตรงนั้นนะครับที่เขาเชิญมาในการแถลงข่าววันนี้มันก็ยิ่งงงกันไปใหญ่ละครับ คือ คงคิดว่านี่เชิญพวกเรามาเพื่อฟังอะไรนี่ เท่าที่โมคิดเอาเองนะครับว่าคงจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า มาฟังแถลงข่าวหรือว่ามาฟังแถลงการกันแน่นะครับ อุตส่าห์มากัน แค่ให้เพื่อเอาข้อความเพียงสั้นๆเหล่านี้ไปเสนอข่าวอย่างนั้นหรือ นะครับ ก็คงคิดอย่างนั้นครับ แล้วต่างคนต่างก็ลุกตั้งคำถามใส่ต่อไปไม่ยั้งล่ะครับ ผู้สื่อข่าวถามว่าพฤติกรรมที่สร้างความเสียหายที่ทั้งบุคคลและสื่อนี่มันยังไงคะ นะครับเป็นนักข่าวผู้หญิงเขาถามนะครับ ที่เรารู้สึกว่ามันทำให้เสียหาย พฤติการเขาเป็นยังไง ทีมทนายก็ตอบเหมือนเดิมนะครับว่าอันนี้ไม่ขอขยายความแล้วกัน แถลงประมาณนี้แหละ ทุกคนก็รู้เรื่องกฎหมายอยู่แล้วแหละ แล้วก็มีเสียงนักข่าวน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ดังขึ้นมาว่าไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะหมายถึงไม่รู้กฎหมายนะครับรู้ว่าไม่รู้ความหมายก็ไม่ทราบได้นะครับ และนักข่าวผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็ตั้งคำถามต่อนะครับ ไม่รีรอครับ มีสื่อจำนวนเยอะไหมคะที่จะถูกฟ้องนะคะ ทีมงานทนายคนเดิมก็ตอบว่าตอนนี้ยัง ตอนนี้ยัง เรายังเปิดเผยไม่ได้เรากำลังรวบรวมอยู่ เอาละสิครับเพื่อนๆครับ มาถึงตอนนี้เหตุการณ์มันชักจะเริ่มตึงเครียดแล้วล่ะครับ นักข่าวผู้ชายอีกคนหนึ่งก็ไม่รอช้าครับ ถามต่อทันที ว่า มีกี่คนแล้วก็มีกี่สื่อครับ ที่เราคิดว่ามีการกระทำทำให้เราเสื่อมเสีย ทีมทนาย ถึงตอนนี้ก็เริ่มยกไม้ยกมือแล้วครับเหมือนกับการเก็บอาการไม่ค่อยได้นะครับพูดติด ติดกกัดติดอ่างเล็กน้อยนะครับ ท่านก็รู้แล้วนะว่าใครพูดอะไรทำอะไรตอนนี้เรายังเปิดเผยไม่ได้นะ เรายังไม่ได้ตั้งต้นเลยแต่ว่าเรากำลังเก็บรวบรวมข้อมูลอยู่นะ เขาตอบอย่างนี้ครับเพื่อนๆครับ จากนั้นก็มีน้องนักข่าวผู้ชายคนเดิมนะครับ ไม่ลดละครับ พยายามที่จะจี้ถามต่อไปอีกนะครับว่า มีอะไรจะบอกมากกว่าแถลงการสั้นๆนี่ ทีมทนายคนเดิมนะครับ ก็ตอบเหมือนเดิมอีกนะครับเพื่อนๆครับ เอาตามคำแถลงการนี้ก็แล้วกันนะเอาตามนี้เลย นักข่าวผู้หญิงอีกคนก็แหย่คำถามต่อไปครับว่า ถ้าหากสื่อได้กล่าวขอโทษหรือว่าออกมาชี้แจง พูดยังไม่ทันจบครับ ทีมทนายคนเดิมก็ตอบสวนมาอย่างเร็วแล้วครับยกมือยกไม้เหมือนเดิมแล้วครับแล้วก็พูดว่า ตอนนี้ยังไม่ได้ว่ากล่าวใครนะ ใครทำอะไรมันก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วแหละ เอาละสิครับเพื่อนๆครับเมื่อตอบมาแบบนี้นะครับ สถานการณ์มันก็เริ่มตึงเครียดครับ ตึงเครียดเข้าไปกว่าเดิมแล้วครับ และเมื่อนักข่าวผู้หญิงน้องคนหนึ่งนะครับตั้งคำถามต่อไปอีกครับว่า อยากจะเตือนไหมว่าทำแบบนี้ทีมทนาย ก็โต้สวนกลับอย่างรวดเร็วครับ น้องก็ถามยังไม่ทันจบนะครับแต่สีหน้าก็เริ่มชักจะดูไม่ค่อยดีครับ แล้วก็ตอบมาเสียงห้วนๆว่าก็เตือนแล้วไงนี่ นักข่าวผู้หญิง ก็ไม่ขอหยุดถามครับ ยังถามลุกต่อไปด้วยเสียงที่ดังขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับว่า ไม่หมายถึงว่าต้องทำแบบไหนถึงจะเข้าข่าย นะครับ นักข่าวผู้ชายก็พูดต่อไปเลยนะครับว่าลองขยายความให้ฟังหน่อยนะครับ ทีนี้ก็มีการตั้งคำถามกันเสียงอึงมี่ล่ะครับ ปนกันนะครับแทบฟังไม่ได้ศัพท์ล่ะครับ บรรดานักข่าวจากสื่อต่างๆก็รุมกันถามครับ เฒ่าขี้โม้ได้ยินแว่วๆนะครับบางคำก็ได้ยินเสียงพูดว่าไม่เข้าใจค่ะไม่เข้าใจค่ะ เสียงของผู้ชาย น้องนักข่าวคนหนึ่งก็ดังขึ้นมาอีกนะครับว่า ลองขยายความให้หน่อยอะไรล่ะครับ ที่บอกว่าทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ น้องนักข่าวก็โยนคำถามนี้ไปครับ สถานการณ์มันก็ดูเลวร้ายลงสุดๆล่ะครับเพื่อนๆครับเหมือนกับการเกิดการวิวาทะกันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ผู้ที่นั่งแถลงทั้งสามคนก็มองหน้ากันเหลือหลาครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ เจ้าตัวเจ้าของเรื่องนะครับก็ต้องยอมตอบคำถามสื่อเองในที่สุดนะครับ ดูเหมือนว่าเธอจะพยายามพูดให้มันพลิกสถานการณ์ให้ได้นะครับ ทำน้ำเสียงที่ไพเราะไม่แข็งเหมือนปกติธรรมชาติที่เธอเป็นอยู่เท่าไหร่ล่ะครับ เรียกว่าน้ำเสียงแบบราชการก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆครับ ที่ทีมทนายแถลงนะครับ เธอพูดได้แค่นี้ครับ ยังไม่ทันได้พูดอะไรต่อ ทีมทนายคนเดิมนั่นแหละครับ ก็พูดแทรกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ พูดว่ามันก็ชัดๆอยู่นะมันก็ชัดอยู่นะแล้วก็หัวเราะคลิกๆอย่างนี้นะครับเฒ่าขี้โม้ถึงบอกกับเพื่อนๆครับว่า จะแหลงทำไหรครับเพื่อนๆครับมันไม่เข้าท่าจริงๆนะครับ นี่วิจารณ์โดยสุจริตนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจริงๆครับเพื่อนๆครับ แล้วจากนั้นนะครับ เธอก็พูดต่อด้วยสีหน้าไม่ค่อยเหมือนเดิมนะครับ สีหน้าไม่เหมือนตอนที่เพิ่งเริ่มแถลงตอนแรกนะครับ ดูเครียดมากๆครับ เธอบอกว่าทุกอย่างที่ทนายแถลงเนี่ย ถ้าตรงไหนมันเสียหาย เราก็ไปว่ากันตรงจุดนั้น ถ้าจุดไหนมันไม่เสียหาย เราก็ไม่ได้ว่าตรงจุดนั้น น้องนักข่าวผู้หญิงอีกคน ก็พยายามให้ตอบให้เข้าใจให้ได้นะครับว่าแบบไหนที่มันเสียหายครับ เธอไม่ตอบครับ เธอไม่ได้ตอบว่าแบบไหนที่มันเสียหายแต่พูดต่อไปอีกด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดนะครับว่า เราก็รวบรวมทุกอย่างอยู่ แต่ว่า แจ้งให้กับทางสื่อแล้วก็โซเชียลที่เอาไปเล่นหลายต่อหลายอย่าง ถ้าตรงไหนมันเสียหาย เราก็แจ้งให้ทางทนายทราบไว้ ถ้ามันไม่เสียหาย เราก็ไม่เป็นอะไรนะครับติดอ่างเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆครับ แต่ถ้าหากว่ามันเสียหาย ก็ว่ากันไปตามกฎหมาย ในส่วนที่เราสามารถทำได้นะครับเธอพูดอย่างนั้นครับ น้องนักข่าวผู้หญิงคนหนึ่งก็ถามต่อไปอีกละครับว่า จุดเริ่มต้นจากอะไร ที่ทำให้รู้สึกเอะใจ แล้วก็ทำให้มีกระบวนการนี้ขึ้นมา ถามตรงนะครับเพื่อนๆครับเธอก็ตอบว่า ก็คือในส่วนที่ คือจริงๆเรื่องนี้มันนานมากแล้วที่เราโดน ทางความรู้สึกด้วยหลายๆอย่าง ครอบครัวด้วยลูกๆด้วย แต่ก็คือ เราพยายามไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไร เพราะว่าเราก็คงเป็นส่วนเล็กๆแต่ถ้ามันมากเกินไปเนี่ยเราก็อยากเคลียร์ความรู้สึกมั่งว่าเฮ้ย เราก็ถูกกระทำนะ อยากปกป้องสิทธิ์ของเรา ลูกๆของเรา ความรู้สึกครอบครัวของเราประมาณนี้ ถ้าตรงไหนที่มันไม่เข้าข่ายอะไรพวกนี้นะ เราก็ไม่ได้ เอามาในข้อความตรงนี้นะ ถ้าตรงไหนมัน สุ่มเสี่ยงหรือว่ามันเกินไปเราก็ให้ทนายเขาจัดการ เธอตอบอย่างนี้ครับเพื่อนๆครับ เฒ่าขี้โม้ได้ยินมาอย่างนี้จริงๆครับ มาถึงจุดนี้แล้วนะครับเพื่อนๆครับ มันดูเหมือนจะไม่จบง่ายๆแล้วล่ะครับ น้องนักข่าวผู้หญิงอีกคนนะครับ ถามต่อไปครับ ว่าคือตอนนี้ มีที่เข้าข่ายหรือยังล่ะคะ หรือว่าเราแค่มาแถลงกันไว้เฉยๆนะครับ เธอตอบชัดครับเธอตอบว่าอ๋อ ก็มีมั่งแล้ว แต่ว่าเราก็ พูดได้แค่นี้นะครับ ทีมทนายคนหนึ่งก็เสริมแทรกขึ้นมาอีกครับ คนเดิมนั่นแหละครับ แทรกขึ้นมาว่ามีมานานแล้ว มีมานานแล้วแหละ แต่ว่าทางเราเนี่ยก็ให้สงบเสงี่ยมเอาไว้ สงบเสงี่ยมก็ออกมาด่าทุกวันทุกวัน พวกท่านก็รู้อยู่ดีแหละ เอาแล้วไงล่ะครับเพื่อนๆครับ คำพูดนี่มันสำคัญจริงๆนะครับเพื่อนๆครับ มันกำลังจะดีขึ้นอยู่แล้วเชียวนะครับแม่ แล้วน้องนักข่าวผู้หญิงคนนั้นนะครับก็ถามขึ้นอีกแล้วครับว่าที่ว่าสงบเสงี่ยมนี่มันคืออะไร แล้วอะไรที่มันเรียกว่าสงบเสงี่ยม ทนายคนเดิมครับ ก็พูดต่อไปอีกแล้วครับว่า คือเราไม่อยากจะตอบโต้เท่านั้นเอง นะครับตอบด้วยเสียงห้วนๆครับ น้องนักข่าวผู้หญิงถามต่อด้วยเสียงที่ดังขึ้นไปอีกแล้วครับว่า อะไรคือจุดเหตุที่ทำให้ต้องออกมาโต้ตอบในครั้งนี้ล่ะคะ เขาตอบครับเขาตอบชัดเจนว่ารักษาสิทธิ์ไงครับ น้องนักข่าวผู้หญิงก็บอกว่า ทั้งๆที่โดนมานานแล้วนะ เขาก็ตอบยิ้มๆครับว่าโดนมานานแล้วนะครับ เฒ่าขี้โม้ นั่งฟังอยู่เมื่อวานนะครับเพื่อนๆครับ มันรู้สึกถึง หลายๆสิ่งหลายอย่างครับ ที่มันดูเหมือนจะตึงเครียดแล้วก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆเนี่ย มันเลวร้ายลงไปอีกมากครับ คือแวะข้างทางตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับอยากเสนอความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้าหากเป็นเฒ่าขี้โม้นะครับ หรือว่าเป็นเพื่อนๆ พวกเราคงเข้าใจเหมือนกันตรงกันนะครับว่า สถานการณ์แบบนี้เราก็คงไม่ออกมาทะเลาะสื่อแน่นอนครับ เราคงไม่ออกมาปรามสื่อแน่ๆครับ แต่มันคงจะมีเหตุผลละมั้งครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายจะโม้จะคุยกันในตอนท้ายคลิปนะครับเพื่อนๆครับ แล้วในที่สุดครับมันก็มาถึงคำถาม ที่สำคัญครับ เมื่อน้องนักข่าวผู้ชายคนเดิมนะครับ เฒ่าขี้โม้เข้าใจอย่างนั้นนะครับเพราะได้ยินเฉพาะเสียงครับ ได้ตั้งคำถามครับ ว่า มันเกี่ยวกับรายการโหนกระแสไหมครับ ที่มี ยังถามไม่จบนะครับเพื่อนๆครับ ทั้งทีมทนายคนเดิมแล้วก็เจ้าของเรื่องครับก็ตอบสวนแย่งกันเป็นพลวันทันทีละครับว่าไม่เกี่ยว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  น้องนักข่าวผู้ชายคนนั้นยังคงรุกต่อครับ โดยเฉพาะผู้การแต้มที่ไปแจ้ง ก็ถามได้แค่นั้นอีกแหละครับยังถามไม่จบนะครับ เขาทั้งสองคนก็แย่งกันตอบเหมือนเดิมครับว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอย่างนี้ครับ ทีมทนายก็พูดต่อนะครับพร้อมกับยกมือยกไม้ให้จังหวะตัวเองล่ะครับ ใบหน้ายิ้มยิ้มตามสไตล์ของเขาล่ะครับว่า ไม่ว่าใครนะ ถ้าทำ ตั้งแต่วันนี้ต่อไปนะ เราจะไม่เว้นล่ะ ประมาณนี้ล่ะครับ เขาตอบอย่างนั้นนะครับ เอาละสิครับเพื่อนๆครับ ในที่สุดนะครับ ที่เฒ่าขี้โม้นั่งฟังมา มันก็เสมือนว่าไม้ขีดก้านเดียวครับที่เหลืออยู่ ก็คือก้านสุดท้ายนั่นแหละครับ พวกเขาก็เอาไปจุดไฟเข้าจนได้ไงล่ะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาวิเคราะห์กันอีกทีนะครับ เรามาต่อกันเรื่องการแถลงข่าวอีกสักนิดนะครับ จากนั้นก็มีน้องนักข่าวผู้หญิงครับ ได้ถามว่าจะมีการย้อนหลังไปอีกไหมคะ ที่บอกว่ามันนานมาแล้วเนี่ย คราวนี้เจ้าตัวเขาตอบเองครับ เขาตอบว่าก็ต้องดูว่าที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย ความเสียหายมันเยอะในขั้นไหนอะไรประมาณนี้นะ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นหลายๆ อย่างและหลายคนที่เป็นสื่อใหญ่หรือว่าอะไรเนี่ย คงไม่รู้ว่าสังคมเนี่ยที่เอาข่าวออกไปทั้งจริงทั้งไม่จริง มันมีผลกระทบมาถึงครอบครัวเรา และความสุขของลูกๆ เราของญาติๆ เราที่เป็นที่เขาเห็นแล้วรู้สึกแย่ เราก็เป็นประชาชนคนหนึ่ง ก็อยากจะรักษาสิทธิ์ในส่วนที่เราจะรักษาได้ เธอตอบอย่างนี้นะครับ เฒ่าขี้โม้จะขอตัดบทแถลงข่าว แล้วก็การตั้งคำถามตอบคำถามของเมื่อวานไว้แค่นี้พอนะครับ เพื่อนๆ ครับ มันยังมีอีกเยอะนะครับ แต่คลิปนี้พวกเรามาวิเคราะห์กันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรกันต่อไปดีกว่านะครับ เมื่อเหตุการณ์มันเป็นเช่นนี้แล้วนะครับ เฒ่าขี้โม้หยิบยกเอาเรื่องของการแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะครับ การแถลงข่าวแบบแถลงการณ์มาวิเคราะห์มาโม้มาคุยกับเพื่อนๆ ก็เพื่อให้เห็นเป็นรูปธรรมให้มันชัดเจนขึ้นนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ และต่อไปข้างหน้านี้ พวกเขาต้องเจอกับอะไร มันจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ที่เกิดเพราะการแถลงข่าวนะครับ และการที่พวกเขามาแถลงข่าวครั้งนี้ มันเพื่ออะไรครับ มีนัยยะอะไรอย่างไร มาครับเพื่อนๆ ครับ จริงๆ แล้วเหตุเนี่ยมันเกิดมาจากผลของคำพิพากษาตัดสินของศาลชั้นต้นนั่นแหละครับ ทุกๆ อย่างที่เคยพูดไว้ ทุกๆ อย่างที่เคยทำอะไรไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมหรือการกระทำต่างๆ ก็ตามครับ ที่ผ่านมาล้วนแล้วมันกลับกลายเป็นผลในทางลบไปหมดสิ้นนะครับ ผลของคำพิพากษาทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันไปในทางลบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อเป็นบุคคลที่เป็นกลุ่มยูทูบเบอร์หรือบุคคลทั่วไปก็ตามนะครับ เขาถูกตามเช็คบิลผู้คนรอบๆตัวนะครับที่ก้าวร้าวปากดีปากแจ๋ว มิหนำซ้ำนะครับ คงจะต้องถูกตรวจสอบบัญชีภาษีนะครับ ลุกลามไปถึงการฟอกเงินนะครับที่มาของเงินนะครับ ทำให้ยูทูบเบอร์ข้างกาย ต่างก็แตกกระจายนะครับ บ้างก็ลดบทบาทลงครับ หลายๆคนหลายๆช่องก็ยอมจำนนครับ กลับลำหันหัวเรือหนีไปอีกทางกันแทบหมดละครับ หยุดพูด นะครับหมายถึงหยุดพูดถึงนะครับ หยุดวิพากษ์วิจารณ์ ไปบวชแล้วก็มีครับ ยอมออกมาขอโทษก็มีนะครับ เรียกว่าระส่ำระสายกันไปหมดครับ บรรดา FC ผู้ใหญ่ใจดี FC ใจบุญทั้งหลาย ก็ลดน้อยถอยลงไปจำนวนมากครับ ช่อง YouTube ก็ถูกปิดไป3ช่องนะครับ รายได้ที่เคยได้จาก2ช่องหลักแต่เดิมนะครับ ก็เหมือนถูกตัดตอนนะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างขึ้นมาก็ดูเหมือนความหมายจะลดลงไปครับแทบไม่มีความหมายอีกต่อไปนะครับ เพราะว่าแม้แต่ตัวของเจ้าของเองก็ยังช่วยไม่ได้เลยครับ ญาติพี่น้องพ่อแม่ แม้กระทั่งลูกๆของเจ้าของนะครับ หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้อง ล้มเจ็บป่วย แตกแยกทะเลาะกันวุ่นวายไปหมดครับ แล้วก็อีกหลายต่อหลายอย่างที่เลวร้ายตกต่ำลงเรื่อยๆนั่นแหละครับเพื่อนๆครับ มันทำให้คะแนนนิยมของตัวพวกเขาเองแล้วก็รอบข้างทั้งหลายแย่ลงแย่ลงครับ เฒ่าขี้โม้เข้าใจว่า ถ้าหากปล่อยเอาไว้แบบนี้ก็คงไม่ได้ครับ กระแสวิพากษ์วิจารณ์ในทางที่เสียหายยิ่งทำให้มันแย่ลงไปอีกเรื่อยๆครับ เขาก็เลยต้องออกมาหาวิธีการปราม เพื่อไม่ให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ในทางที่ไม่ดีอีกต่อไปอย่างนั้นนะครับ พูดแบบบ้านๆก็คือเอากฎหมายมาขู่นะครับ โดยเฉพาะสื่อใหญ่ๆแล้วก็บรรดายูทูบเบอร์ต่างๆที่อยู่กันคนละขั้วอย่างพวกเรานี่แหละครับ ยูทูบเบอร์ฝั่งตัวเองก็ดูเหมือนจะเลิกเชียร์เลิกยกย่องไปมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ากระแสที่บอกว่าการยกย่องเชิดชูผู้ที่ถูกดำเนินคดี มันดังเปรี้ยงปร้างจนฉุดไม่อยู่นั่นแหละครับ การแถลงข่าวที่เหมือนการแถลงการในครั้งนี้นะครับสำหรับเฒ่าขี้โม้กลับมองว่า มันไม่เป็นผลดีใดๆเลยครับแม้แต่น้อยนิด แล้วก็ไม่สามารถที่จะปรามใครๆได้แน่นอนครับ เพื่อนๆเชื่อเถอะครับ มิหนำซ้ำนะครับ มันเหมือนเอาไม้ขีดไฟที่ว่านะครับ ที่เหลืออยู่เพียงก้านเดียวก้านสุดท้ายนะครับ จุดลงไปแล้วในตอนนี้ครับ อะไรมันก็แก้ไขไม่ทันอีกต่อไปแล้วนะครับ บรรดาสื่อทั้งหลายที่ไปฟังการแถลงในครั้งนี้นะครับ กลับมองว่าเป็นการปรามสื่อครับ เหมือนจะไม่ให้เสนอข่าวในทางลบต่อตัวพวกเขาเองนะครับ ให้เสนอแต่ด้านดีๆเท่านั้น ประมาณนั้นนะครับ แน่นอนที่สุดนะครับเพื่อนๆครับ หากคิดสำหรับเฒ่าขี้โม้ต่อกรณีนี้นะครับ มันจบแล้วครับ มันจบแล้ว มันจบแล้วจริงๆครับ หลังจากนี้ไป หลังหยุดปีใหม่ไปนะครับ ก็ต้องเตรียมรับแรงกระแทกจากบรรดาสื่อ บรรดายูทูบเบอร์ แล้วก็ผู้คนในสังคมไว้ได้เลยครับ รับรองว่าหนักแน่ๆครับ หนักแน่ๆ 100% ละครับ การกระทำในครั้งนี้อาจจะรู้ หรืออาจจะเขาไม่รู้ก็ตามครับ แต่เป็นเหมือนการปราบขออภัยครับ มันเป็นเหมือนการปรามนะครับ เหมือนการขู่ หรือว่าชวนทะเลาะกับสื่อชัดเจนครับ เหมือนการไม่ให้เกียรติ โดยการเชิญไปทำข่าว แต่การเชิญไปทำข่าว เหมือนการเอาเรื่องสื่อทางกฎหมายให้ถึงที่สุดอย่างนั้นนะครับ เรียกว่าทั้งแพ่งทั้งอาญา พวกเขาไม่สมควรทำจริงๆครับ ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพื่อนๆลองคิดอย่างนี้นะครับ คิดง่ายๆ คิดบ้านๆเหมือนเดิมของพวกเราเนี่ยแหละครับ สมมุติว่าเป็นพวกเราเราเนี่ยแหละครับ เราจะคิดอย่างไรครับ เชิญเราไปฟังเขาพูดเขาอ่านแถลงการณ์นะครับ และเมื่อเขาอ่านนะครับ เหมือนเขาจะบอกว่าให้พวกเราหยุดซะนะ เรานะหยุดนะ หยุดพูด หยุดวิพากษ์วิจารณ์เขาได้แล้วนะ ถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะเอาเรื่องทางกฎหมายให้ถึงที่สุด ทั้งทางแพ่งทางอาญา อย่างนี้ครับเพื่อนๆครับ คิดง่ายๆครับ แบบนี้จะคิดอย่างอื่นไปได้อย่างไรครับ เฒ่าขี้โม้เข้าใจอย่างนี้นะครับว่า ถ้าหากว่ากรรมมันคือการกระทำ กรรมครั้งนี้มันมาในรูปแบบของปัญญาโดยแท้จริงครับ การทำแบบนี้ได้มันต้องขาดปัญญามากๆครับถึงจะทำได้ เฒ่าขี้โม้เชื่อว่า ถ้าเป็นพวกเรา เราคงไม่กล้าทำแบบนี้แน่นอนครับ เราคงต้องอยู่เมาะเมาะแมะแมะตามประสานะครับ อยู่กับความจริง เราจะไม่สร้างปัญหาใด ๆ เพิ่มขึ้นมาอีกแน่นอนครับ คงจะต้องโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการหาวิธีการในการอุทธรณ์ในศาลชั้นอุทธรณ์นะครับ เพื่อจะเตรียมข้อมูลต่างๆ อย่างนั้นมากกว่าครับ ที่สำคัญนะครับ คงไม่มีใครนะครับ ที่อยากจะชวนสื่อทะเลาะหรอกครับ ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กอีกต่อไปอะครับเพื่อนๆครับ มันเป็นเรื่องใหญ่มากๆครับ หลังปีใหม่นี้ พวกเราคอยจ้องติดตามกันอย่างตาไม่กระพริบกันนะครับ แรงกระแทกต่างๆ จะถาโถมเข้าหาอย่างหนักหน่วงแน่ๆครับ ไม่มีทางหลบเลี่ยงอย่างใดเลยล่ะครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นเพราะตัวพวกเขาเองทั้งสิ้นครับ ถ้าหากว่ากรรมคือการกระทำ กระทำอะไรลงไป ก็ต้องรอรับกรรมนั้นล่ะครับ ตามยถากรรมที่ทำนั่นแหละครับ เรื่องนี้มันสอนได้ครับเพื่อนๆครับ กฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอครับ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง แน่นอน 100% ครับเพื่อนๆครับ พวกเขาจะต้องรอรับแรงกดดันแรงกระแทกต่างๆ อย่างแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้เฒ่าขี้โม้ก็คงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข กับทุกสิ่งรอบๆตัวนะครับ ในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ